สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำสกิล Summoner Level หนึ่งร้อยแปดสิบ กันค่ะ ซึ่งใน Level หนึ่งร้อยแปดสิบ นี้นะคะ เราก็จะทำสกิลทั้งหมด หก สกิล ทั้ง หก สกิลนี้นะคะ ก็ได้มาจากการซื้อสกิลทั้งหมดเลย โดยให้เรานะคะวับไปที่ทะเลทรายเอเลนดัน หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปคุยกับฟิโลลี่ กดซื้อขายของชำ แล้วกดซื้อสกิลมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรากดซื้อหนังสือสกิล หก อันสุดท้ายมา ได้แก่ หนังสือเรียนของหมาป่าสอง หนังสือเรียนของอัศวินสอง หนังสือเรียนของนกน้อยสอง ความรู้ของผู้บัญชาการสาม ความรู้ของผู้บัญชาการสอง แล้วก็ความรู้ของผู้บัญชาการหนึ่งค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ เราก็จะใช้สปินา สิบสอง เอ็ม พอเราซื้อมาแล้วนะคะ เราก็กดใช้ได้เลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เราเปลี่ยนอาชีพเป็น Summoner ในเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ อะค่ะ summon ทั้ง สาม ชนิดของเราจะมีแค่ สาม สกิลนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เรามีเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็เป็นการทำสกิลให้กับ summon ทั้ง สาม ชนิดของเรา ก็คือหนังสือเรียนของหมาป่าสอง เป็นการทำสกิลฟริสโคให้กับเบบี้วูฟ หนังสือเรียนของอัศวินสองนะคะ ก็เป็นการทำสกิลโคลอนเบรดให้กับโคลอนของเราค่ะ หนังสือเรียนของนกน้อยสองนะคะ ก็เป็นการทำสกิลสายลมแห่งการรักษาและโจมตีให้กับฟาเฟ่ค่ะ และความรู้ของผู้บัญชาการหนึ่ง สอง และสามนะคะ ก็เป็นการเพิ่ม command สกิลสี่ หรือว่าเป็นการสั่งให้สัตว์เลี้ยงโจมตีด้วยสกิลสี่นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ